Genshin Impact หรือไก่ชินนั่นเอง ก็นะวันนี้เห็นว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาเลยเข้ามาเล่นกันนะครับ แบเอ้ยลานักจังเลยน้องละมุดไปเถอะ มา เรามาดูกันกิจกรรมใหม่นี่คืออะไรการผจญภัย การผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอ่านไม่เป็น อ่ะลุยกันเลยดีกว่ามันทำอะไรกัน โอ้ย เริ่มท้าทาย อันนี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ก็ไม่อ่านนะกูเนี่ย ไม่ได้เหรอ สเปซ เออนี่ง่ายอยู่ สร้างพื้นฐาน หลักการเปิดการบิดเบือน ฮะ อ๋ออันไหนต้องไปก่อนเนี่ยอ๋อ อุ้ยจะชนกันไหมเนี่ย มีเหรอโอเคจัดไป เอออันนี้ง่ายอยู่ <laughs> โอเค เสร็จแล้วโอเค สำหรับกิจกรรมวันนี้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Kids, you remember when we were through the night on a in.